สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ ขนของมาแล้วพี่น้อง โอ้ยไกลแฮง ประมาณห้าร้อยเมตร รถจอดอยู่ในอั่น สถานีตำรวจ หม้องแฟลตตำรวจอยู่ หม้องห้องแถวตำรวจพู้นล่ะ ไกลคัก พู้นผู้ขนของแม่แอด ขนพัดลมขนหยังมาให้พี่น้องไกลบักคัก สิพาไปเบิ่ง อันลูกเต้าเสียบขนเนาะ นี่คือหน้าที่นะคะ แม่ซ้ำน้องแอน เส้นจักบาทจ้านี่ขายจั่งใดนี่
ฮะ อันนี้บ่
ขายจั่งใด
โอ้
เส้นเส้นเท่าใด
ขายบ่แพงขายบ่แพง
บ่
ขายอันนี้ซื้อบ่ อันนี้ซื้อติดต่อได้
อันคนเสียบขนใหญ่ขนออกเด้อ
โอ้ รับรองบ่ออกบ่ออก ขนบ่ออก ขนขนบ่ออกขนอยู่ข้างใน
บัดสิว่าเอ้า คน <laughs>
ทายทายคนนี่อย่ามาทายขนคน
อัน บัดสิว่าเอ้า ขนปกติมันเป็นสีชมพูมันคือเป็นแซมสีดำมันสิว่า <laughs>
แม่ มันผสมกันมันผสมกัน
เขาส่งไปที่บ้านแพงแล้ว
บ่
เดี๋ยว
ถึงหรือยังถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว เดี๋ยวถ้า
เออ
มีใครไปเดี๋ยวให้เขาเอาเอามา
อยู่ในสำนักงานเลยบ่
อยู่กับฝากแม่ปาน
มองมองที่หนูบอก
ฝากแม่ปานไว้จ้ะแม่
อ๋อ เออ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 
ให้แม่ปานรับมาให้
น้องแอนเสียบคน ตื่นจักโมงแอน
โอ้บ่ายสองแม่ หลับร้อนแล้วหลับแบบไม่รู้เรื่องเลยอะ
นอนอยู่ไสแม่คือบ่เห็นแม่
นอนบนรถเลย
โอ้สัมพอ
แม่ หลับบนรถ
เอา มึงพี่น้องอย่าเอาขนดำแซมใส่เด้อ <laughs> อันสิเอา
ขนหยังกับแซมใส่แซมใส่ไปตัว
เอาขนดำแซมใส่บัด
มันแล้ว
บ่เป็นท่าเด้ขนดำแซมใส่อะ
อืม
<laughs>
แม่กินข้าวแล้วยัง
กิน
เอา
แล้วกินพ่อแม่ซ้ำแต่พู้นล่ะมันร้อนมัน นี่หลายมันกินบ่ แซ่บดอกล่ะกินได้ส่ำนั้นล่ะกินได้ส่ำ
เวลา
บ่สมเหตุ อันนี้มันเศษตินี่
จ้ะ
อันนี้มันเศษพี่น้อง เสียใจกันมาลุกปุ๊บปั๊บ
หมด หมดอยู่ในรัง
นี่นะคะ
สวัสดีคะ
เสร็จ่แล้วเรียบร้อย
เฮ็ดหยังต่อบัดนี้
จะไปเรียงชุดจ้ะแม่ เมื่อวานอ่านไม่สบาย
เอาบ่มียากินบ่ล่ะ
เกร็งชัก จะชัก
โอ้ยแม่
บอกวันนี้ไม่ไหวก็ว่าจะให้พักไม่รู้ว่าไหว
นางเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่า
เหมือนไข้ไข้เหมือนไข้มันตัวมันร้อนจัดมันเหมือนมันจะชักเกร็ง
บ่ ตรวจหรือยังอะ
ตรวจก็ตรวจวันที่อันนั้นไม่ไม่ วันที่ว่าถ่าย เอ็ม วี เขาตรวจเขาตรวจทุกคนเลย
น่ะบ่บ่มันเป็นอัน
มัน
มันเป็นคือกันหมดเลยอะ
ไม่แม่อากาศใช่ มันเป็นเหมือนเป็นหวัดเป็นอะไรเหมือนอากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วก็กินน้ำเย็นด้วยอะไรด้วย
เออ
ตรวจแล้วน้องมาซื้อที่ตรวจอะไรมาตรวจเองด้วย แล้วก็วันถ่าย เอ็ม วี เขาตรวจทุกคนเลย
มันเป็นลองโควิดหรือเปล่าเนี่ยน้อง
มันเรื้อรัง
คนบ่สบายก็หลายเดะลูกเต้าทีมงานบ่สบายเป็นไข้แต่ว่าแบบว่าไปซื้อ เอ ที เค มาตรวจแล้วก็บ่เป็นหยังน่ะแหมอืมแม่ติ๋มสิพาไปพาไปเบิ่งล็อกน้องแอนอยู่คืนนี้แม่ติ๋มก็นั่งอยู่ในศาลาแต่ว่าน้องแอนนั่งนี่ไหนล่ะน้องอั๋นไปไหน
ไปไหนแล้วไปอาบน้ำมั้งแม่
อาบน้ำมียากินบ่ล่ะล่ะ
มีแม่มีแต่พารากินพารา
บ่มึงเอากันเด้อเบิ่งเอากันลูกแม่ก็บ่ได้ย่างมาถามข่าวถามคราว
เมื่อวานนี่นอนไข้คล้ายๆตัวมันร้อนจัดอะแม่แล้วมันจะเหมือนมันจะชักอะมันเกร็งเนาะเมื่อวานมันเกร็งมือเหมือนเลือดมันไม่วิ่งเลย
อืมนี่แหล้วพี่น้อง การไข้การเป็นการป่วยเนาะ
มันมันเหมือนขนาดหนูเป็นหลายวันมันเหมือนหายใจไม่อิ่มเลยแม่มันเหนื่อยมัน
โอ้มันล้ากันคันเป็นโควิดแล้วก็เป็นรองเด้พี่น้องรองแต่ว่าไปตรวจแล้วก็บ่มีหยังจั่งซี้แหมแต่ว่าก็ต้องสู้เพราะว่ามันเป็นงานเนาะพี่น้องเนาะสู้สู้สู้ไปนำกันยามเป็นยามป่วยก็เบิ่งแม่ติ๋มก็เบิ่งได้เท่าที่เบิ่งได้หั้นล่ะเบิ่งก็เป็นห่วงเป็นใยลูกอยู่บ่แม่นว่าบ่เป็นห่วงมีแต่เมื่อคืนนี้
ร่างกายมัน ร่างกายมันล้า
ร่างกายมันมันอ่อนล้ามันห่าลางเที่ยก็ร้อนห่าลางเที่ยก็ฝนตกมาจั่งซี้
อากาศด้วย
มื้อนี้ก็ฝนตกห่าแม่เดะนี่แล่นเข้าร่ม
ขนาดหนูหายใจไม่
มื้อคืนใส่ชุดใดร้องเพลง
ใส่สีเหลืองแม่
ใส่สีเหลือง
จ้ะ
อ๋อ
รอไปเอาชุดเดี๋ยวรอได้ชุดใหม่ แต่เมื่อคืนใส่สีเหลืองกับ
แต่ว่าถ้าถ้าชุดมาใส่รองกับบ่ต้องใส่หาง
แกทำสองหางหางแบบ
บ่หางลิกๆบ่ลิกๆอันหนึ่งติ
เล็กๆจ้า จ้า
อ๋อหางของแม่คือสิยัดใส่นำกันละซุมึงเพราะว่าแม่สั่งหางสองหางแม่นสองหางหางอลังบักคักพี่น้องสองหางพันกว่าบาทสั่งนำลูกร้านดิวร้านครูดิวอนุภาพร้านครูตั้มนำกัน
ใช่ของแม่ด้วยสอง สีม่วงแม่สวย แม่เอาหางมาใส่
อืมเอาหางมาใส่ก็สิอลังบักคักเพราะว่าชุดแม่ติ๋มสีม่วงกับสีแดงมันบ่มีหางมันเป็นกุดดุดแม่ติ๋มก็เลยสั่งหางสองหางล่ะมันก็ต้องมีหางมีหยังชุดน้องก้อยก็สวยเด้เมื่อคืนนี่ชุดน้องก้อย
อ๋อ สีส้มพูดถึงนะทำหาง
สั่งเอา
สีส้มสั่งเอานะแม่เนาะ
สั่งหางแม่นสั่งหางหางหนึ่งก็สิห้าหกร้อยนี่แหละคันสิเอาแบบธรรมดาบ่ต้องเอาแบบสะพรึงปานใด
ก็เอาใหญ่
บ่ต้องเอาใหญ่ปานใดกินหยังล่ะอากินขนมถังแตกสิเอ้ยเอากินซะลูกหล่ะกินกินกินสู้ๆ
สู้ๆนะ
หน้าเหลืองเออเออเมอะอยู่หน้าแม่ติ๋มกับพ่อหน้าแม่ติ๋มพี่น้อง
แม่เหมือนหายใจไม่อิ่ม
หายใจบ่อิ่มหายใจบ่ฮอดปอดอันนี้ก็เป็นหน่วยพลังงานกำลังเฮ็ดงานบรึมบึมบั่ม
หนูนอนบนรถ หนูนอนบนรถหนูเอาพัดลมเนี่ยแล้วก็หลับ
มัน มันมีแบตเหรอ
ค่ะต้องชาร์จชาร์จไป
เอาบ่โอ้ย
ใช้พัดลมน้อยแล้วก็หลับ
มันมันใส่ได้โดนเติบบ่ล่ะ
ได้นานอยู่ไหมอ่ะแต่ต้องชาร์จแบบเต็มเต็ม
บ่ ตัวได้จักบาท
สองร้อยห้าสิบเก้า
อยากได้จังเลยอยากได้ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย
นะแม่เนาะ
อืมอยากได้ตัวใหญ่
หลับบนรถสบาย
ของแม่มันตัวละร้อยนึงเนาะทอฝ่ามือนี่ไปเย็นได้ตุตั้งหน้าเจ้าของไปแล้ว
อันนี้น่าจะเริ่มสาม
ฮะ
เริ่มสามทุ่มเหมือนเดิม
บ่รู้คือเก่าบ่รู้เตรียมพร้อมไปเลยอันนี้ก็หน่วยพลังงานพี่น้องเฮ็ดงานบรึมบึมบั่มอยู่ข้างบนกินบ่ได้ทายกินบ่ได้ทายเดี๋ยวสิพาไปหน้าเวทีจักหน่อยหลังจากที่สัมภาษณ์น้องแอนแล้วหลังจากกับเสียบขนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คืออ่าใต้เวทีนะคะขอบคุณในทุกกำลังใจที่นำเบิ่งนำแยงอ่าทุกๆคลิปที่พ่อแม่พี่น้องให้การต้อนรับขับสู่มาตลอดบ่ว่าสิถ่ายหยังก็เบิ่งคือเก่า ป๊าดพระเอกใหม่บ่จ้านี่ โอ้ยหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ยอยากฟังไหมไทยไหมจ้า
โอ้ยวันนี้ไหมไม่ได้มาครับ
<laughs>
มาแต่ไหมเส้นย้อย
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยเห็นเป็นติดตัวเดียวจะไปอะไร
อันฮู้ซิได้บ่เนาะจ้านั่น
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็นี่นะ
โอ้ยสิบ่ได้เอายางโถกทั้งหลังติจ้า <laughs> เสียนนท์เราก็มักม่วนคือกันพี่น้อง
เกี่ยงอะไร
เสี่ยวบ่โจ
นะครับ กุหลาบ ทางคนดอกเนาะ ป้าเป็นกิโลหลายกิโลอยู่เนี่ยเนาะชุดหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็ก็สิเหลือ ติดตั้งฉากเนาะติด ตั้งโครงแล้วแล้วเหลือ คานไฟกำลังสิขึ้น แล้วก็ติดตั้งฉาก
อาบน้ำจ้า
เพื่อความสวยงาม อ้าวทำไมเปียกอ่ะ อุ๊ยผู้สาว อาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันเนาะพี่หมอพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยแพ้หมอพะนะ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกแล้วแม่ติ๋มก็ได้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันอย่าลืมอ่าติดตามช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องอีกจักช่องหนึ่งกันแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อขอบคุณค่ะ